โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดเผยเคล็ดลับ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าเรานั้นจะไปไหว้พระต้อนรับปี สองห้าหกห้า เพื่อเสริมความเฮงความปังของชาว สิบสอง ราศีนั้นเราควรที่จะไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดไหนกันบ้างค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ราศีเมษ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม ชาวราศีเมษ แนะนำนะคะให้คุณไปไหว้สักการะที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพค่ะ ให้คุณนั้นนะคะไปไหว้พระนอนวัดโพ จะส่งผลให้คุณนั้นอยู่ดีกินดีตลอดทั้งปี เหมือนมีร่มโพร่มไทรปกปักรักษา ขอพรให้คุณนั้นมีความสุข มีความเฮง มีความปัง ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยเฉพาะชาวราศีเมษที่เกิดวันอังคารด้วยแล้ว จะช่วยส่งเสริมเรื่องความเฮง ความรวยและโชคลาภค่ะ ราศีพฤษภ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ แนะนำว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ให้คุณไปไหว้สักการะวัดชนะสงคราม เพื่อขอพรให้ชาวราศีพฤษภ ชนะทุกเรื่อง และชนะทุกอุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามาในปี สองห้าหกห้า นี้ รวมถึงคลี่คลายอุปสรรคเก่าๆ ให้พ่ายแพ้ออกไปค่ะ ชาวราศีพฤษภอยากให้คุณขอพรเพื่อให้มีความก้าวหน้าโดยเฉพาะในเรื่องของการงานธุรกิจการศึกษาเล่าเรียนแล้วอย่าลืมขอพรให้คุณนั้นมีความเฮงมีเงินไหลมาเทมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะคะ ราศีมิถุนหรือผู้ที่มีลัคนาราศีมิถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมชาวราศีมิถุนอาจารย์เจนแนะนำให้คุณไปไหว้สักการะที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารไหว้นะคะเพื่อที่จะขอพรในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานราชการงานธุรกิจรวมถึงนะคะอยากให้ชาวราศีมิถุนนั้นขอพรในเรื่องของการเงิน เงินที่คุณนั้นรอคอยเงินที่คุณนั้นต้องการที่จะได้มาเพื่อปลดหนี้เพื่อให้คุณนั้นมีกินมีใช้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้เข้ามาอย่างไม่ขาดสายนั่นเองค่ะ ราศีกรกฎ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมชาวราศีกรกฎแนะนำให้ไปไหว้สักการะที่วัดเทพธิดารามวรวิหารให้คุณนั้นนะคะเข้าไปไหว้พระประธานในพระอุโบสถ ให้ชาวราศีกรกฎขอความเมตตาค่ะทำให้นะคะคนทุกเพศทุกวัยรอบตัวคุณมาอุปถัมภ์มาเมตตามามอบโอกาสและมอบความนิยมชมชอบให้กับชาวราศีกรกฎไม่ว่าชาวราศีกรกฎจะไปที่ไหนก็จะมีแต่นะคะคนมาเมตตาและให้โอกาสโดยเฉพาะเรื่องการเงินตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ ราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายนชาวราศีสิงห์นะคะแนะนำให้ไปไหว้สักการะที่วัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะวัดสุทัศน์เทพวรารามนี้นะคะถือว่านะคะมีพระประธานในโบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพนับถือค่ะอยากให้ชาวราศีสิงห์นั้นนะคะไปกราบสักการะขอพรให้คุณมีสติปัญญาที่ดีมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลรวมถึงนะคะอยากให้ชาวราศีสิงห์ที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนได้ขอพรเรื่องการเรียนการศึกษาหรือแม้กระทั่งนะคะเราเป็นคุณพ่อคุณแม่สามารถขอพรได้แทนคุณลูกด้วยค่ะและชาวราศีสิงห์ท่านใดอยู่ในวัยทำงานก็ขอให้คุณนั้นไปนะคะขอพรให้คุณมีสติและมีเสน่ห์กับบุคคลทั่วไปรวมถึงขอให้การเงินไหลมาเทมาตลอดปี สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยก็จะดีมากๆค่ะ ราศีกันหรือผู้ที่มีลัคนาราศีกันหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมชาวราศีกันนะคะอาจารย์เจนแนะนำให้คุณไปไหว้สักการะที่วัดอรุณราชวรารามไปไหว้พระวัดอรุณกันค่ะเพื่อให้ชาวราศีกันนั้นนะคะมีชีวิตที่ดีมีแต่ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองรวมถึงชาวราศีกันยังขอพรให้มีบารมีและเสริมดวงชะตาชีวิตให้ดีขึ้นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะท่านใดนะคะในปีที่ผ่านมาอาจจะเจอเรื่องของความผิดหวังนะคะเรื่องของความผิดพลาดเรื่องการเงินไปไหว้ขอพรนะคะเชื่อเหลือเกินว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ชาวราศีกันจะมีชีวิตที่รุ่งโรจน์มากยิ่งขึ้นค่ะ ราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนชาวราศีตุลนะคะอาจารย์เจนแนะนำให้คุณไปไหว้สักการะค่ะที่วัดราชนัดดารามวรวิหารวัดนี้นะคะอยากให้ชาวราศีตุลนอกจากไปไหว้พระในโบสถ์แล้วให้คุณนั้นนะคะไปชมโลหะปราสาทค่ะและให้คุณขอพรเรื่องความสง่างามความมีบารมีเพื่อคุณนั้นจะได้รับเกียรตินะคะได้รับความเคารพยำเกรงจากผู้อื่นส่งผลให้ชาวราศีตุลไม่ว่าจะเดินทางไปทิศไหนทั้งสิบทิศก็จะมีแต่คนรักคนชื่นชมคนให้เกียรติและคนให้โอกาสตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ ราศีพิจิกหรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมชาวราศีพิจิกนะคะดวงเกิดกับดวงเมืองอยู่แล้วแนะนำให้ไปไหว้สักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครค่ะไปกราบไหว้สักการะนะคะเพื่อตัดเคราะห์กรรมเสริมบารมีต่อชะตาแนะนำเลยนะคะให้คุณนั้นไปไหว้หอพระก่อนเสร็จแล้วนะคะให้คุณนั้นไปจุดธูปเพื่อที่จะไหว้สักการะนะคะองค์หลักเมืองอย่าลืมผูกผ้าสามสีที่องค์หลักเมืองด้วยแล้วไหว้เทพารักษ์ทั้งห้าก่อนที่จะมาเติมน้ำมันตะเกียงเพื่ออุทิศนะคะให้กับเทวดาประจำวันเกิดคุณแล้วก็นะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยค่ะแล้วอย่าลืมเอาน้ำมนต์กลับบ้านนะคะเพื่อไปทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความนะคะศักดิ์สิทธิ์ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยค่ะ ราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมชาวราศีธนูนะคะอาจารย์เจแนะนำให้ไปไหว้วัดสระเกศราชวรมหาวิหารค่ะอยากให้ชาวราศีธนูไปไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุค่ะจะช่วยให้ชาวราศีธนูนั้นเสริมเรื่องการเงินให้มีโชคลาภและเสริมสิริมงคลสูงสุดในชีวิตตลอดปี สองห้าหกห้า โดยเฉพาะชาวราศีธนูท่านใดเวลาดวงขึ้นขึ้นไม่สุดทีนี้แหละจะขึ้นให้สุดแล้วก็จะเฮงปังตลอดปีค่ะ ราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ชาวราศีมังกรอาจารย์เจแนะนำให้ไปไหว้สักการะที่วัดระฆังโฆสิตารามให้คุณไปไหว้วัดระฆังค่ะเพื่อที่จะทำให้ชาวราศีมังกรในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้มีชื่อเสียงมีคนรู้จักรวมไปถึงนะคะการทำให้กิจการหรืองานที่ทำนั้นนะคะมีเงินไหลมาเทมาและสามารถปลดหนี้ได้ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอีกด้วยค่ะ ราศีกุมหรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุมหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมชาวราศีกุมนะคะอาจารย์เจนแนะนำให้ไปไหว้สักการะที่วัดอมรินทรารามวรวิหารนะคะให้ไปไหว้สักการะหลวงพ่อโบสถ์น้อยค่ะและขอพรนะคะให้รอดพ้นปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นภัยอันตรายนะคะจากธรรมชาติจากโรคระบาดจากคนที่มาปองร้ายรวมถึงจากเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงให้ชาวราศีกุมนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ ราศีมีนหรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนชาวราศีมีนนะคะแนะนำให้ไปไหว้สักการะวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือที่เรารู้จักกันในวัดพระแก้วนั่นเองค่ะอยากให้ชาวราศีมีนไปกราบไหว้พระแก้วมรกตนะคะและขอให้อธิษฐานขอพรให้มีเงินทองไหลมาเทมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยากได้แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาก็ให้ขอพรค่ะและอย่าลืมขอพรแล้วนะคะเมื่อได้สมความปรารถนาก็กลับมากราบไหว้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อช่วยหนุนดวงและส่งเสริมดวงนั้นนะคะให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับนะคะ การไหว้พระต้อนรับปี สองห้าหกห้า เพื่อเสริมความเฮงความปังของชาว สิบสอง ราศีค่ะ จะบอกเลยนะคะว่าอยากให้ทุกท่านนั้นนะคะ ไปไหว้ได้ตลอดทั้งปีไม่ว่าจะเป็นการนะคะ ไหว้เพื่อเปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปไหว้สักการะในช่วงที่เราเกิด หรือแม้กระทั่งนะคะ ไปไหว้สักการะในช่วงที่เรานั้นนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต เพียงเท่านี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองให้การดำเนินชีวิตของคุณนั้นก้าวอย่างมั่นคง และมีสติมากยิ่งขึ้น ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ นักโหราพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในการบำบัดดวง โดยศาสตร์ธูปพยากรณ์ เป็นศาสตร์ที่ใช้ธูปสิบสี เพื่อไขแสดงเปิดเผยคำตอบในดวงชะตาของคุณ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส เป็นศาสตร์ที่เปิดเผยความลับในดวงชะตา ผ่านภาพเขียนของนอสตราดามุส ปรมาจารย์แห่งโหราศาสตร์เอกของโลก และศาสตร์แห่งตัวเลข ศาสตร์ที่ผนวกพลังตัวเลขเข้ากับดวงชะตาของคุณ โดยใช้เลขสามตัวท้ายบัตรประชาชน ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี อาจารย์เจนเชื่อมั่นว่าทุกท่านจะได้รับคำตอบ การชี้ทาง กำลังใจ และบทสรุปของดวงชะตาอย่างชัดเจน เพราะชีวิตมันไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะรับมือ สนใจติดต่ออาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด แปด ไลน์ ไอ ดี แอส ไซ horohealjane